มีชายแก่คนหนึ่งชื่อว่าตาคิม ตาคิมอ้างว่าวิชาการต่อสู้ของแกสามารถฆ่าสิงโตได้ ทำให้คนทั้งหมู่บ้านต่างเคารพนับถือในตัวตาคิม ผู้คนมากมายต่างหลั่งไหลมาเรียนวิชาการต่อสู้ของตาคิม แต่ก็ไม่มีใครเลยที่สามารถบรรลุถึงขั้นสูงสุด ตาคิมอ้างว่า เคล็ดลับวิชาได้หายไปกับสิงโตเมื่อหลายพันปีที่แล้ว
วิชาฆ่าสิงโต ตาคิม ชายแก่ผู้มีวิชาการต่อสู้อันล้ำเลิศ ผู้ไม่เคยแพ้ใคร เป็นที่ยกย่องนับถือของคนในหมู่บ้าน ตาคิมเป็นคนใจดี ชอบสอนและเผยแพร่วิชาการต่อสู้ให้กับผู้คนมากมาย ตาคิมเล่าว่า วิชาการต่อสู้ของแกแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก หากใครฝึกถึงขั้นสูงสุดแล้ว แม้แต่สิงโตตัวใหญ่ก็สามารถฆ่าได้อย่างง่ายดาย วันหนึ่ง มีสิงโตหลุดเข้ามาในหมู่บ้าน มันได้กัดกินสัตว์เลี้ยงและผู้คนในหมู่บ้าน สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านจึงลงความเห็นให้ตาคิมไปฆ่าสิงโต อยากฟังเรื่องเล่าสนุกๆ กดถูกใจและกดติดตามเจ้าของเราไว้
ไอโก้นักมวยเนรคุณ ไอโก้เป็นนักมวยที่พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้าง วันหนึ่ง มีค่ายวิชาท่าสิงโต มาซื้อตัว โดยเสนอเงินเดือนให้ไอโก้และเมียทำให้ไอโก้ตัดสินใจย้ายจากค่ายวิชาเดิมไปสังกัดค่ายวิชาท่าสิงโต เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยต้องเคลมว่าวิชาที่ตนเองร่ำเรียนมาทั้งชีวิตนั้น คือวิชาท่าสิงโต พร้อมประกาศว่าจะเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก หลังจากนั้นไม่นาน ไอโก้ก็ไม่มีไฟชกอีกเลย อยากฟังเรื่องเล่าสนุกๆ กดถูกใจและกดติดตามช่องเราไว้